สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปทำการปล่อยน้องกบน้อยกัน อันนี้กบน้อย เราซื้อจากเขามา อันนี้มัน210ตัว เขามาขายตัวละบาท เราจะไปปล่อยไว้ที่นา เอาไปปล่อยลงไว้ที่สระ ไม่ได้เลี้ยงไว้กินครับ ปล่อยแล้วก็แล้วแต่เขาจะไปไหนซัดเซพเนจรไป ตามทางของเขา ตอนนี้น้องกระต่ายเจ้าน้องกระต่ายออกไปปล่อยให้เขาวิ่งเล่นด้วย แต่พาน้องกระต่ายออกไปวิ่งเล่นก่อนวันนี้ ไม่ได้ออกไปหลายวันแล้ว พอดีสั่งกบเขาไว้กบตัวเท่านิ้วโป้งนะครับ ตัวละบาท เขาให้มา210ตัวจ่ายแค่200เดี๋ยวไปดูตอนเราปล่อยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วเราก็มากระต่ายมาปล่อยก่อน นู่นไปแอบอยู่นู่นก็มี อ้าวสำลีออกมาเร็วไปเร็ว ไปวิ่งเล่นเลยไป
เออบ่กัดเลย
ทีนี้เราก็จะมาดูการปล่อยกบของเรานะครับ อันนี้เราจะเอากบมาปล่อย210ตัว
201ตัว
10ตัวเขาแถม10ตัว
แถม1ตัว
อ้าวหันมานบท่านผู้ชมหน่อยคุณนาตาลี
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณนาตาลีจะรับบทผู้ใจบุญ มาปล่อยกบ อ้าวปล่อยอะไรยัง กบเล็กครับตัวเท่าประมาณ เท่านี้นิ้วโป้งนะครับ พอดีเขาเพาะกบขายก็เลยซื้อมาตัวละบาท ไปละ201 ตัว
1ตัว
โอ้โหโดดไป
ไปเลยลูกไปเลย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 
เยี่ยมเลย
ไปเลยลูก ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
มาอยู่นี่ก็มีเยอะแยะ อันนี้คือสระน้ำตรงนี้มันเป็นสระเก่าของเรา ก็คือปล่อยแล้วก็แล้วแต่เขาจะไปนะเขาจะอยู่นี่หรือเขาจะออกไปข้างนอก ท่องยุทธจักรยุทธภพก็เรื่องของเขา
ไปเลยลูกไปเลย
คือเราเอามาปล่อยไว้เฉยๆ เพราะเราอยากจะปล่อย นู่นครับ อยู่ตรงกลางน้ำก็มีนู่นว่ายน้ำไปเต็มเลย ลอยอย่างนี้เนี่ยสงสัยเสร็จนกแน่นอน
เออ
โอ้ตรงนี้เพียบเลย
เขาลอยน้ำเก่งจัง
ไปเลยเด็กๆ เพียบเลยครับ200กว่าตัว ต่อไปนี้การเอาชีวิตรอดก็จะขึ้นอยู่ที่ตัวเองละ เดี๋ยวพอฝนตกมาเขาอาจจะ ไปที่อื่น แต่ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ ชะตากรรมของเขาก็ถือว่าเราก็ปล่อยเขาละ ว้าย ตัวเล็ก <laughs> นี่เจอน้ำลอยแล้วล่องเลยครับตัวนี้
คุณมาแป้งก๊อกน้ำไหมคุณ
โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นกระต่าย เด็กๆที่เราเอามาปล่อยเขาวิ่งเล่นกัน อันนี้เขาวิ่งไปไม่ไกลครับเขาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวพอเราจะกลับก็เรียกเขามาเข้ากรง แล้วก็พาเขากลับ วันนี้ก็มีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งก็คือมาเผาขยะ แถวนี้มันหาที่ทิ้งขยะไม่ได้เราก็เลยต้องเผา อันนี้คือกิ่งไม้ที่เราถางไว้ ได้ประมาณ3 วันแล้วผมเอาพามาตัด พออีก 2-3 วันจะมาตัดต่อพาที่เอาไว้บนหลังคาโนนหายครับ ทั้งเสียมทั้งพาเลย ไม่รู้ใครเอาไป ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้ ตอนนี้เราก็เผากิ่งมะม่วง แต่เผายากนะครับในหน้าฝน ความชื้นมันสูง แต่ก็ค่อยๆทยอยเผา กระต่ายเราก็ปล่อยวิ่งเล่นอยู่แถวเนี้ย เนี่ยตัวหนึ่ง แอบมุดอยู่นี่เองเอ้ย ฮันนี่ทำอะไรลูก เอ้ยฮันนี่แอบอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูโมจิก่อน
สวัสดีค่ะ
อันนี้โมจิ โมจิ ชมวิวเพลินเลยนะ ไปไหน ปล่อยไปประมาณ30 นาทีแล้วครับท่านผู้ชม พวกเขายังไม่ยอมลงไป จากฝั่งเลย ยังอยู่เต็มเลย ไม่รู้เขาจะรอดชีวิตกี่ตัว อันนี้มีหอย ปลาปูที่เราได้มา บางทีชาวบ้านเขาเอามาขายแม้แต่เต่า ที่มันติดรอบติดไซเขาเอามาขายเราก็จะซื้อมาปล่อยลงเนี่ย แล้วแต่มันจะอยู่หรือไม่อยู่ แต่คิดว่าถ้าฝนตกมันไม่น่าอยู่มันน่าจะออกไปที่อื่น
สำลี
แต่ก็แล้วแต่เขาแล้วกัน ตอนนี้เราก็พาน้องกระต่ายกลับมาถึงบ้านแล้ว หลังจากพาไปปล่อยวิ่งเล่น2 ชั่วโมง
อัดวิดีโอเบิ่ง จ้ะ
โอเค นี่ก็จะได้ให้เขาพักผ่อน คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ